หลังจากที่เราเป่าให้มันพองไปแล้วนะคะ แล้วเรามาแกะดูตรงนี้นะคะ คือข้างในเนี่ย มันเหมือนมันจะเป็นสองชั้น คือเราใส่ของเข้าไปแล้ว แล้วพอเราเป่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกโป่งนะคะ แต่ตรงเนี้ยมือมันจะสอดเข้าไปได้นะคะ มือมันจะสอดเข้าไปได้ เสื้อผ้าที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ในช่องนี้มันอยู่ข้างล่างเลย มันอยู่ข้างล่างเลยนะคะ แต่ตรงที่เราเป่าเนี่ย มันจะกันเป็นอีกส่วนหนึ่งอะเป็นลูกโป่งอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจนะคะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราเอาลมออกไปบางส่วนแล้วนะคะ ให้มันแฟบลงหน่อย ลองดูนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นถุงอย่างนี้เลย เป็นถุงลงไปข้างล่างนี้นะคะ ที่เราใส่เสื้อผ้าเข้าไปเนี่ย มันอยู่ข้างล่างเลยนะคะ มันจะเป็นถุงธรรมดาเหมือนไม่มี อะไรมากั้นเลยนะคะ เป็นถุงเลยอะ่ะ นั่นแหละ เป็นอย่างนี้นะคะ เอาลมออกให้หมด ก็ เอาของออกมา เดี๋ยวจะพับเก็บ นะคะ สายตรงนี้ก็ มันก็จะเป็น สองเส้นมาให้นะคะ ของกัน ก็คือตรงเนี้ยเราก็เอามาสอด ก็เป็นเส้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดไปตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่เป็นล็อก ตรงนี้มันจะเป็นยางนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ รัดมันไป เราก็เอาเส้นนี้มา มันจะมีช่องๆเป็นหูนี้ เราก็เอาเนี้ย อีกเส้นหนึ่ง ที่สำหรับเอาไว้คาดเอว ตรงนี้ เราก็เอามาคาดเอวกับเราตรงนี้ นะคะ อย่างนี้